วิ่งออกมาแล้ว
มากเยอะ
โอ้โหดูตัวต้น
ใหญ่มาก
โอ้โหดูตัวต้นโอ้โห
โอ้ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหเยอะเต็มแห่เลย
ก็สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับทีมงาน Fish Jung นะครับวันนี้เบิร์ด Fish Jung ครับวันนี้เราสไปเดอร์แมนบุกนะครับผม มาครับผม พี่ต้น
สวัสดีครับต้น Fish Jung ครับ
โอ้
โย่สไปเดอร์แมนครับโย่
สไปเดอร์แมนพ่อลูก
เล่นกูแล้ว
ไปครับไปเดี๋ยวเราไป ติดตามรับชมผลงานกันนะครับผม ตอนนี้เราอยู่คลองส้มกิ้งนะครับผม ขอสวยๆ
หนึ่ง สองสาม
โอ้โห
โอ้โหสวยจริงสวยจริง
โอ้โห แล้วคุณทอดอะไร
คือเท่าไหร่
เราเปิดฟังเราลืมอ่ะ มันเข้าฝูง
เป็นทางแล้วเนี่ย
นี่อะไรกันวะ
ถึงเพื่อนเหรอ ถึงเพื่อนเหรอ สอง สาม
น้ำฝนไงมันโดนน้ำฝนใหม่ไม่รู้มันไปอยู่ตรงไหน
สามตัว น้ำมันใหม่น้ำมันใหม่ ต้นต้นอีกแล้วต้นต้น ไม่ทำต้นต้นต้นเอาแค่ อุ้ยโอ้ยนายหลายตัวเว้ย
อืม
อยู่มาอยู่ริมต้นไม้เหรอ อยู่ริมต้นไม้ไหมทอม
ได้มันแอบเข้าไปเนี่ย
ติดต่อด้วย พี่ต้นหมานต่อ
ติดไม้ หวานต่อจากเมื่อวานแล้ว น้ำเงี้ยโคตรชอบเลย
เย็นดี
มันเย็น
ปิงด้วยเบิร์ดมึง
ไม่มี
ไม่ลองดูก่อนแล้วกัน
ดินดินเทาไม่มี
ดินเขา
ดินดินเละเละอ่ะมี
ไม่เชื่อบ้านพี่เป็นดินเขาแบบนี้แหละเรียบร้อยเอ้ยตัวใหญ่
ต้นชอบแบบปล่อยปลาเมื่อแต่เมื่อวานละ
โอ้
โอ้เราได้กี่ตัวสามเลยเหรอ
สาม
โอ้หมานไว้ทางนี้หมานเว้ย วันนี้มันกว่าเมื่อวานไหม
มันมีตัวได้
แต่มันคนละอย่างมันคนละมันคนละแบบอันนั้นมันแบบเปิดเปิดเปิดใหม่ใหม่
เออ เออ หมายใหม่เลยนั้น
แต่ว่าลุยลุยเข้าไปเลย
ไปตัวเบลอเลยเหี้ย ตัวควาย
เอาเอาเอานั่นเลย
เข้าเข้าข้างเว้ย
เข้าข้างทอม
เออ
ข้างตัวอย่างเลยนะทอม
มันเข้าข้างไม่ได้เดี๋ยวแหเนี่ย เป็นไงเต็มแหเลยไหมเนี่ย
ฮะ
เต็มแหเลยเนี่ยเห็นไหม
นี่นี่นี่มาใกล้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 
ฝูงเจอฝูงไอ้ยอยากกิน
มาใกล้มาใกล้
เจอแหไม่พอเจอตออีก
นี่กระโดดมาเลย
ตัวเล็กไง
โอ้โหแม่งเอาหมดเลย โอ้โหชิตท็อป
ฝูงฝูง
อยู่ตึกต่อด้วย
นี่แหละใกล้ๆตอน
นี่นะ
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
นี้ เขาจะปลดยากเลยนะ
เดินนี่แหละต้นไม้ โอ้ยเย็นว่ะเออขากลับไอ้เบิร์ดเดินมาเอารถแน่นอน
อืมอากาศดี โอ้โหหวานคู่อ่ะมันปลากระโดดเลยอ่ะดูดิ
หมด หมดสองฝั่งนะครับเจอฝูงไหนอะ
เดี๋ยวล้างล้างไว้ก่อนนะ
เอาไว้ก่อน
อ๋อ ตัวต้นเยอะป่ะ
เฮ้ยตัวได้อยู่เว้ย
โอ้ทำ เราทำมาเป็นท่อนเลย
โอ้ มันย้อนไม่อยู่ในตาฮะ
เอาตัวอะไรกี่ตัวสี่ตัว
โอ้โห ต้นใหญ่ครับ
เอาไว้ขึ้นนู่นเลยขึ้นบนเลยพอเราเมื่อวานอีกวันไหน
ฝากไว้ดิ
ฝากไว้อ่ะฝากไว้
โอ้โห
ลึกอยู่มิดหัวอยู่อ่ะ
โอ้โห แน่นอน
เพราะเราคลองหกเขาบอกว่าปลาที่เป็นปลาเยอะๆใช่ใช่ประมาณนี้ไหม
หืม
ท่อเนี่ยชัวร์เลย
ก่อนนะ หนึ่งสองสาม
งานคู่กันเลยเว้ย
ไปไหนล่ะ
มันจะหนีไปไหนได้อย่างเงี้ย อุ้ยเอาช่อนช่อนเอาช่อนใหญ่
ไอโดไอโด
เอาเอา
ไอโดอีกแล้ว
โดเหรอ
ไอ้โดยโด
นึกว่าช่อนเหี้ยเหมือนว่าช่อนเลย
แจ๋วแจ๋ว
ไอโด
เฮ้ยโดยโด
เห็นไหมกัดแผลไหมเนี่ย
กันกันแหอยู่นะครับต้น มันมีใหญ่แบบใหญ่สุดประมาณกิโลต้นต้น
สิบโล
โอ้ยสิบเป็นสิบโลแต่
สิบห้าโล
จริงดิ
ตอนนี้ไม่มีจำที่บ้านเราสี่ไม่กี่โล
ต้น
สัตว์ใจเย็นๆนะ
โอ้ยเป็นโลเก้าขีดเลยนะ
เอามัน
อืม
เอาหัวคน
ป่อง
อ้วนไงกินปลานิลไง
อืม
เออมันกินไปนี่
ของนี้ปลานิลสมบูรณ์ไงเรียบร้อย
สมบูรณ์สมบูรณ์
อ๋อครับ
โอ้สไปเดอร์แมนหมดเลย
ดึงดึง
กูวันไหนเนี่ย
เดี๋ยวดึงมันเลย
มันต้องมีตัวอื่นดิปัทโนอ่ะต้องมีอีกดิ
มีเยอะ
โดมีก็ต้องมีทั้งท้อง
อ่า
ดู
มีไซส์นี้แหละปลาโดอ่ะ
โอ้ยโอ้โห เฮ้ยปลากระโดดหนีมาแล้วต้น
รอดแห
ไม่รู้ รอดหมดเลย
<laughs> มันหวังผลดีไงแต่สอบ
มันมันมันนะ
หวานมันเลย
ผมยังชอบเลยตัวนี้ผมชอบตัวนี้มันมันมันดี สามตัวครับ เอา
ห้องไหน
เอา
เอาของฝั่งนี้
เอา เอามา
เอาแล้วตรงกลางครับ
หนึ่ง สอง
อุ้ยกระโดดไปแล้ว
บอกแล้วเขาจะฝูงว่าจะทำเออ
อุ้ย
ตัวเล็กรอดครับ
เราเล็กกระโดดลอดลอดหมดนะเพราะว่าเราใช้หกอ่าแปดสองห้าเซนนะครับคัดใช้โอ้ยเอาทำมาหลายตัวอยู่ครับ
นี่ก็เยอะเหมือนกันด้วย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
เจอฝูง
โอ้ยมันว่าวเนี้ย
เจอฝูงนะครับ
อะไรต้น
นี่ก็ฝูงเลย
มันนะใช่เจอกันนะ
ใช่
อืม
สนุกอ่ะ
เจอไอ้โดนทั้งฝูงนะเบิร์ดนะ
ธนูเมื่อกี้สักสามตัว
เฮ้ย นี่ไซส์เมื่อกี้มันแยกกันแล้วตัวใหญ่
อ๋อแยกกันแล้วเหรออ๋อ
กระจายกระจาย
สไปเดอร์แมนปล่อยใหญ่ครับ จับปลา
เยอะ
ตรงนี้บ้านที่เราหว่านประจำนี่ว่า
อืม
ต้องอยู่นี่แหละวนก่อน แป๊บนึง โอเคแป๊บเดียวครึ่งคล่องเลยตะทอม
อืม
ยังไม่ได้ไปไหนเลย
วนไม่ได้ปลามันล่องตามน้ำเบิร์ดได้ยินพวกเราอ่ะ
ใช่
โดนแล้วหมายถึงว่า
เดี๋ยวไม่ไกลอยู่
โดดอยู่ตรงนี้ก่อนเพราะตรงนี้ที่เราหว่านประจำไง ใช้ปลาเค็มนะครับนี่ครับ ออเดอร์ออเดอร์เข้านะครับปลาเค็มแม่ ปลาเค็ม Fish Jung นะผม
หนึ่งตัววะ
โอ้ยพร้อม
ไปไปไป
ไม่จะคว้าไม่ได้เดี๋ยวไม่ติดนิ้ว
เดี๋ยวไปติดโดนนิ้วไอ้กูอีก
เออ
ไซส์สวยนะ ไซส์เนี้ยปลาเค็มเนาะเออ
เออ
หมดไม่เคยไปดูมันก็ได้ว่า
ข้างหลังก็ได้ อ๋อมีกิ่งไม้อยู่
เออไม่เป็นไร
นั่นไงกูโดนแล้วไอ้เหี้ย
ทำตรงนี้
พูดดูนะ
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ย
เอ้าลวกเหรอ
รอยขาดแล้วไงที่ผมบอก
ไม่รู้อยู่ตรงไหน
เออ
อย่าลงเดียว
เป็นไรตัวใหญ่ด้วยนะ
ไม่เป็นไรพี่ต้นชอบปล่อยปลา
เออ
น่าไปปล่อยปลา
ยาไหม
ระยะใหม่
ต้นปล่อยปลา
มันตั้งแต่มัน มันหลุดเองนี่มัน
กูไม่ได้ปล่อยปลาหลุดเอง
ตั้งแต่ปล่อยปลาช่อนแล้วไหลมันเลยยาวเลย
ยาวเลย
เออพูดถึงปลาช่อนก็ฮานะใส่ข้องเสร็จไอ้เชี่ยสปริงตัวออกได้ด้วยอ่ะ
พุ่งเลย นี่ให้ โอ้แม่งเฮ้ยโหกระโดดกับป้า
เอ้ยเอ้ยทองอย่าอย่าเพิ่ง
โอ้ย
มาแล้วใหญ่ใหญ่ละ
โอ้ย โอ้ย สวยสวยครับท่านผู้ชม
โอ้โห
โอ้ยต้นต้นเอาต้นไม่มีสักตัวเลย
พี่ นอนอยู่ฝูงใกล้ๆไม้ไง
ความหมานมาอยู่นี่แล้วยังมาต้น
นู่นน่ะอย่าเพิ่งหวานตรงนั้นเห็นไหมน่ะ
ต้นบอกไม่รู้อะไรสดกูกูจองริมไว้ก่อนนะ
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูควยใหญ่ไว้ก่อน
เอ้ ย
เอาเลย
เปิดก๊อกเปิดยัง
ไปดู
หนึ่งสองสาม
แต่แม็ก
เฮ้ย
โอ้ย
อย่าเต็มอย่าเต็ม
ต่อต่อต่อนะต่อนะ
เดี๋ยวต่ออีกกู
มันมัน มันหนีนั่นน่ะหนีกิ่งไม้ นี่ไงนี่ไงอยู่ฝั่งนี้
หนีหนีฝั่งนี้
เอออย่างนี้ เฮ้ยเอ้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เฮ้ย้
ยเอ ย
ทำเล่นไป
เออ
ต้องอย่างนี้
เต็มแห่เลยกู
ต้องอย่างนี้
เปิดค้างไว้ก่อนกากไว้ก่อนกากไว้ก่อน
อืม
หยุดไว้ก่อน สมอลงไว้ก่อนก็ได้
ไม่ลง
ตรงไหนเมื่อไหร่เรื่อยมันหนี
มันออตรงนู้นแล้วท้ายน้ำแล้ว
นู่นตรงหน้าประตูอ่ะ
อืม มันหนีเราเนี่ยแหละ กี่ตัวเราทำเนี่ย เป็นสิบ
อืม
ไม่เคยพลาดเลยนะ
ใช่
อืม
หมดแล้วไอ้สัตว์
นู่นไงไม่รู้นะเป็นฝูงกันนะ
หมดแล้วสัตว์
แต่คือพอทั้งหมดเลย
หมดแล้วเฮีย ไม่มีที่หวานแล้วกู
เป็นฝูงกันนะเป็นฝูงกันนะ
เห็นแล้ว
เต็มเลยเนี่ย
เออทำมาโอ้เนี่ยฝูงมาอยู่นี
อืม โอ้โห อยู่นี่อยู่นี่อยู่ใกล้ๆกำ
่
โอ้โห
เทมาเทมานี่แหละมันต้อนมาอยู่นี่กันหมดแล้ว ทำอยู่ฝั่งนี้ มันหนักหน่อย เอาแล้ว
อุ้ยโดนแล้ว
ในใจกันด้วยนะ
น่าจะเจอฝูงน่าจะเจอฝูง
อืม แต่ความก็น่าจะได้อยู่นะ
ครับใหญ่มากตัวใหญ่มาก
อุ้ย
ใหญ่มากใหญ่
วิ่งออกมาแล้ว
โอ้โหดูตัวต้น
ใหญ่มาก
โอ้ดูตัวต้นโอ้โหโอ้ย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 
โอ้ย โอ้โหยึดเต็มแห่เลย
สวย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 ทางนี้สวยมากเลย
ก็หวานคู่พี่ต้นนึงอย่างนี้แหละต้องให้มีพื้นที่หวานกัน
อืม
กดคอไหม
อืม
ล้างล้างสมองไว้ก่อน
ล้างไว้ก่อน
เอาเถอะ
อืมเต็มเต็มกันหมดเลย
แต่ต่อด้วย
ตัวต้นตัวใหญ่ปะ
ตัวใหญ่ เฮ้ย
มันเราเราดันมันมันมาตรงนี้หมดแล้วดิ
ใช่มันจะมาออกอย่างเงี้ย
ไม่ออตรงนี้แหละ
ตอนนี้จะได้อีกเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
นี่
เต็มไหมเนี่ย
ผลงานแค่ชั่วโมงแรกครับผมมากับคลองส้มกิ้งนะครับผม
ใช่ครับ ดูนะดูนะเอ๊ะ
เอา
โอ้
เหี้ย
เฮ้ย
ครึ่งกระติก
ถึงกันเหลืออีกเหลืออีก
โอ้โห
เฮ้ย